สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ อันดับแรกเลยก็ดูดอกเปาะครับ อันนี้ดาดทรายหิน หรือว่าสันดานหิน เป็นต้นไม้ในตระกูลของส้มกุ้ง หรือว่าบีโกเนีย ใบก็จะมีรสส้มๆครับ กำลังออกดอก แต่ว่าลักษณะนี้คือขาดน้ำครับ ใบเริ่มตกแล้ว ส่วนอันนี้คือฝักของมะค่าแต้ครับ มะค่าแต้หรือว่ามะค่าหนาม ฝักอ่อนๆร่วงลงมาเยอะครับ สงสัยจะเป็นพวกสัตว์ป่ามา กัดกินนะครับ อย่างอันนี้เป็นฝักแก่ เขาจะมีเม็ดอยู่ข้างใน แต่อันนี้เม็ดไม่มีแล้วสงสัย ไม่กระรอกก็หนูครับ เอาไปกินหมด ไอ้เขียวๆที่เป็นฝักอ่อนยังไม่ทันมีเม็ดหรอกครับ อันนี้ขนาดเล็กครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆฝักก็จะใหญ่กว่านี้เยอะครับ นี่คือต้นเขาครับ ต้นไม่ใหญ่ มะค่าแต้ ต้นนี้คือเปลือกจะแตกตกสะเก็ด แต่บางต้นก็ เปลือกก็เนียน ครับก็นำมาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับฝักมะค่าแต้ เดี๋ยวไปจบคลิปที่ต้น ดาดทรายหินครับ ลักษณะนี้คือขาดน้ำครับ ดาดทรายหินหรือว่าสันดานหิน อยู่ในตระกูลส้มกุ้งหรือว่าบีโกเนีย ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ